เรามาดูเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันครับ เรื่องของ MOU 44 นะครับ เรื่องของพื้นที่ที่เราบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ทับซ้อนกันของพื้นที่ไหล่ทวีปนะครับ ตกลงไทยจะสูญเสียเกาะกูดให้กับกัมพูชาหรือไม่ ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องออกมาประสานเสียงเดียวกันครับว่า ไม่ได้สูญเสียเกาะกูดให้กับประเทศกัมพูชานะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ครับก็คลายข้อสงสัยอีกประเด็นหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการตั้งคณะกรรมการนะครับ ที่จะมีการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนในพื้นที่นี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะคลายข้อสงสัยให้กับสังคม และทำเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมฮะเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารชินวัตรก็ได้กล่าวในการประชุมคณะรัฐมนตรีครับบอกว่ายังไม่มีการพิจารณาเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคหรือ Joint Technical Committee หรือ JTC เพื่อเจรจาเรื่องสิทธิประโยชน์พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลระหว่างไทยและกัมพูชา ภายใต้ MOU 2554 นะครับคาดว่าไม่เกิน 2 สัปดาห์นี้นะครับ 2 สัปดาห์นะครับจะนำเข้าสู่การประชุมครม.ได้นะฮะย้ำว่า MOU 44 ที่พูดไปเมื่อวานนี้ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อไปเจรจาเพราะเป็นเรื่องระหว่างประเทศ ซึ่งทุกรัฐบาลจะมีคณะกรรมการ แต่รัฐบาลนี้แต่งตั้งยังไม่เสร็จ จึงจำเป็นต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อกลั่นกรองข้อมูลและสื่อสารกับประชาชน ด้านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัยนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ดูเรื่องความมั่นคงก็บอกว่า ก็ยืนอยู่ข้างหลังนะฮะก็ถามคุณแพทองธารว่าจะตั้งพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยมาเป็นประธานคณะกรรมการชุดนี้ไหมเพราะท่านดูแลเรื่องของความมั่นคงอาณาเขตเขตแดนอะไรตรงนี้ คุณแพทองธารก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
พอไปถามคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับที่ดูเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงอาณาเขตเขตแดน ก็บอกว่าเรื่อง MOU 44 ต้องกลับไปดูสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ในขณะนั้นได้มีการตกลง และกลายเป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา พื้นที่เกาะกูดเป็นของไทยมาตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยฮะบอกว่าพื้นที่เกาะกูดเป็นของไทยแต่ต้นยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และฝ่ายกัมพูชาก็ไม่มีการพูดเรื่องนี้นะฮะ นายกประกาศชัดเจนจะไม่ยอมเสียดินแดนส่วนนี้ไปจะรักษาเท่าชีวิต ดังนั้น MOU 44 จึงถือเป็นนกลไกที่ดีที่สุดในการเจรจา และทุกรัฐบาลมีการดำเนินการต่อเนื่องโดยตลอด และ MOU 44 เป็นเรื่องระหว่างประเทศ ไม่ใช่เรื่องความขัดแย้งภายใน ไม่เกี่ยวข้องกับดินแดน ไม่ควรเอามาเกี่ยวข้อง เพราะจะทำให้เกิดความแตกแยกในประเทศ อาจกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ครับ ด้านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลก็บอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยคุณอนุทินจะลงพื้นที่เกาะกูดจังหวัดตราด คนก็สงสัยจะลงไปทำไมฮะปรากฏว่าท่านบอกว่าในพื้นที่เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยอกสั่นขวัญแขวน
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ากลัวว่าจะเสียเกาะกูดให้กับกัมพูชานะฮะก็บอกว่าพื้นที่เนี่ยแหมใจคอไม่ดี ก็เลยจะลงไปในพื้นที่นะครับ สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในพื้นที่ หลังจากมีข่าวนี้ออกมานะครับ ก็มีความกังวลของประชาชนในพื้นที่กลัวว่าจะไปอยู่ในเขตของกัมพูชา และโอกาสนี้ก็ถือว่าจะไปตรวจราชการในพื้นที่เลยครับ เพื่อดูความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในฐานะเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยครับ